อ่ะโอเคค่ะ วันนี้เราซื้อจะสอบอ่านบทหกนะคะ บทหกอยู่หน้าที่เท่าไหร่ บอกเพื่อนหน่อย เราซื้อไม่มีหนังสือค่ะ
หน้าที่สามสิบแปด
ช่องซื้อ ค่ะดูที่ช่องซื้อเปี่ยวเป็นหลักนะคะ เพราะว่าช่องซื้อเปี่ยวตารางคำศัพท์นี้มันจะรวบรวมคำศัพท์ตั้งแต่บทสนทนา บทความคำศัพท์ใหม่นะคะ มีทั้งหมด สิบเอ็ด คำนะคะ บทนี้เราซื้อจะให้สอบอ่านเหมือนเดิม ก่อนที่จะสอบอ่านกันนะคะ เราจะมา ทบทวนการสะกดคำใหม่ก่อน เพราะว่าเพื่อนบางคนก็ไม่ได้เข้าเรียนทุกคาบเนาะอาจจะยังอ่านไม่ได้ นักเรียนขาใครที่ไม่ทันบอกเราซื้อเลยนะ อ่ะคำที่หนึ่งถ้าเราซื้อไม่สะกดให้ฟังอ่านว่ายังไงเอ่ย
เหนียน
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 แปลว่า ป
แปลว่าปี
ี อ่า เหนียนก็คือปีสอง อ่านว่า
เหนียน
ชุยเหนียน
คิว
เหนียน
ฟังเราซื้อสะกดดีๆนะคะ ข้างหน้าเป็นพยัญชนะตัวชีใช่ไหมชีตัวนี้ออกเสียงเป็นชอช้าง แล้วทีนี้ในกฎของพินอิน อันนี้จดบันทึกไว้นะ ตัว G ตัว C ตัว C ตัว E สี่ตัวนี้ที่เราซื้อตีกรอบไว้ เมื่อไปอยู่กับสระอู ก็คือตัว U ธรรมดาเนี่ยค่ะ จะไม่อ่านออกเสียง U สระอูเนาะ จะไม่อ่านออกเสียงสระอู แต่จะกลายเป็นเสียงสระอุยแทน ก็คือมันลดรูปจุดๆข้างบนสองจุดนะคะ อันนี้เราซื้อเคยบอกไปแล้วใช่ไหม ใช่จำได้เราซื้อเคยบอกไปแล้ว มีสี่ตัวนะคะ พยัญชนะสี่ตัว ตัว G ตัว C ตัว C ตัว E เมื่ออยู่กับตัว U จะไม่อ่านออกเสียงสระอู จะออกเสียงสระอุย แต่เวลาเขียนภาษาเขียนจะลดรูปจุดๆข้างบนสองจุดนี้ออก เพราะฉะนั้น
อย่าเถียงกันอย่าเถียง
เรากลับมาย้อนดูที่คำศัพท์คำที่สองของเราข้างหน้าเป็นตัวชีอยู่ในกฎข้อนี้ไหมคะ อยู่ไหม
อย่าอย่าเถียงกันอย่าเถียงกัน
อะไรคะเถียงกันกับใคร เทพฤทา คำที่สองคำนี้ตัวชีอยู่ในกฎของข้อนี้ไหม ใครตอบเราซื้อได้
อยู่ครับ
อยู่ใช่ไหมอ่ะ ตัวนี้เป็นตัวชีแล้วสะกดไปเลย ชออุยชีข้างบนเป็นวรรณยุกต์เสียงที่เท่าไหร่คะ
สี่ครับ
เสียงที่สี่เพราะฉะนั้นคำนี้เสียงสูง ช่วย ช่วยคำนี้แปลว่าไปนะคะ ถ้ามันอยู่คนของมันคนเดียวเนี่ย แปลว่าไป ช่วยเนียนก็คือ ปีที่แล้ว ช่วยเนียน มียอยักษ์เสียงยอยักษ์ควบมาด้วย เพื่อนคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่พิมพ์ชื่อเลขที่เข้ามาในห้องแชทให้เรียบร้อยนะคะวรปัตรทำไมเข้าเข้าออกออกเนี่ยหลายรอบแล้วอ่ะคำที่สามอ่านเองได้ไหมเอ่ย
จินเหนียน
今年
เหนียนแปลว่าปีนี
หนี
้ อ่ะข้อที่สี่
หมิงเหนียน
明年
หมิงเหนียนถูกต้องเป็น
เหนียน ปีหน้า
ปีหน้า
หน้า
ข้อที่ห้า
เย่
月
เย่เย่ในคำนี้ออกเสียงสระเอด้วยนะคะเย่เย่แปลว่าเดือนนะคะ
月月
ข้อที่หก
上个月
ก็เย่
เกเย่อันนี้เราซื้อตกตัว จี ช่างเกเย่เย่ก็คือเดือนช่างก็คือขึ้นไปนะคะ ถ้าอยู่คำเดียวช่างก็เย่แปลว่าเดือนที่แล้วอ่ะข้อหนึ่งถึงหกมีใครไม่ทันข้อไหนไหมคะวาวทันไหมลูก
ทันครับ
ทันนะเพราะว่าเราซื้อจะให้สอบอ่านนะคะเนียนก็คือปีข้อที่หนึ่งข้อที่สองชี่เนียนปีที่แล้วตีซานข้อที่สามจิ้นเหนียนปีนี้ตีซื่อหมิงเหนียนปีหน้าตีอูเย่เดือนตีลิ่วช่างก็เย่ก็คือเดือนที่แล้วอ่ะมีแค่นี้คำศัพท์สิบเอ็ดคำต่อไปเราซื้อไปข้อที่เจ็ดนะคะข้างหน้าเป็นพยัญชนะตัวจือฟันกัดกันแต่ปลายลิ้นกระดกขึ้นอยู่ในปากกับสระเออจอเออเจอเสียงสี่เจอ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 ไปว่านี่นะถ้าอยู่คำเดียว
เจอเกอเย่
เจอหรือเออเจอแปลว่านี่หรือนี้นะคะเจอเกอเย่อ่ะเมื่อกี้เพื่อนอ่านถูกต้องเกอเย่เราอ่านหลายรอบแล้วเนาะแปลว่าเดือนนี้เดือนนี้คืออะไรเราซื้อเขียนอะไรเดือนนี้วะเออ <laughs> เดือนนี้โอเคข้อที่แปดค่ะอ่านว่าอะไรคะครูกวิน
เจียเกอเย่ค่ะ
เสี่ยเกอเย่เสี่ยตัวนี้เป็นสระเอียแบบอ้าปากกว้างนะคะเพราะว่าลงท้ายด้วยตัวเอแล้วก็วรรณยุกต์ข้างบนเป็นเสียงที่สี่เสี่ยเกอเย่แปลว่าเดือนหน้าอ่านต่อไปค่ะที่จิ๋วข้อที่เก้าเราซื้อทำผิดนะคะข้อที่เก้าต้องเป็นห้าวตัวนี้อ่าห้าวเสียงสี่
ห้าวเทียน
ห้าวในที่นี้ก็คือเลขที่นะคะ เลขที่วันที่เหนือเหมือนในไมงานเราอะค่ะห้าตัวนี้เราซื้อจะเขียนว่าเฉห้าเนาะเฉก็คือเรียนห้าก็คือเลขที่เลขที่เรียน เทียนก็ถ้าอยู่คำเดียวแปลว่าวัน ห้าววันที่นะคะห้าวจะเป็นภาษาพูดนะคะ ถ้าเขียนจะใช้คำว่าเทียน ข้อที่สิบตี้ฉืออ่านว่าอะไรเอ่ยชยานิน
จินเทียน
จินเทียนเก่งมากเลย จินเทียนชื่อชิงชีจีวันนี้วันอะไร
วันนี้วันพฤหัส
เราเป็นภาษาจีนค่ะ อันพฤหัสพูดว่ายังไงเอ่ย ลืมแล้วอ่ะข้อสุดท้ายค่ะ พรุ่งนี้พูดว่า
หมิง
明天。
เทีย
หมิงเทียน
น
จินเทียนคือวันนี้ หมิงเทียนก็คือพรุ่งนี้นะคะ มีทั้งหมด สิบเอ็ด คำไม่เยอะเลย ง่ายมากเลยใช่ไหมฉันน้ำมนต์ยังกินข้าวอยู่เลยเนี่ย <laughs> เหนียนปี ช่วยเหนียนปีที่แล้ว จิ้นเหนียนปีนี้ หมิงเหนียนปีหน้า เย่แปลว่าเดือนนะคะช่างเกอเย่ก็คือเดือนที่แล้ว เจอเกอเย่เดือนนี้เสียเกอเย่เดือนหน้า เทียนแปลว่าวันเป็นภาษาเขียน ส่วนห้าวแปลว่าวันเหมือนกัน แต่เป็นภาษาพูดจะใช้ไม่เหมือนกันนะคะ ข้อที่สิบจินเหนียนวันนี้สิบเอ็ดหมิงเทียนพรุ่งนี้อ่าวันนี้เราจะให้สอบอ่านคำศัพท์ง่ายๆสิบเอ็ดคำนี้ โอเคไหมอ่ะเดี๋ยวเราซื้อขออนุญาตจบวิดีโอก่อนนะ แต่เด็กๆอย่าเพิ่งออกไปไหนนะคะ ใครที่เข้ามาเรียนวิดีโอนี้ย้อนหลังขอสอบท้ายชั่วโมงหน้านะคะ หรืออัดคลิปวิดีโอมาก็ได้ตามสะดวกเลยค่ะ สวัสดีค่ะ